ถ้าไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยกลุ่มผู้หญิงที่ถูกล่า คุณที่ไม่ใช่เป็นเป้าหมาย จะช่วยไหม นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งจากสหรัฐอเมริกาที่ใช้ชีวิตอยู่ในหนานชิง ประเทศจีนในปี 1937 เมื่อสงครามมาถึง เมื่อทั้งเมืองก็ collapse order หายไป การควบคุม vanished และผู้หญิงและเด็กผู้หญิงถูก exposed to violence พวกเธอถูกล่า ถูกทำลาย ถูกแยกจากครอบครัว และพวกเธอต้องหลบหนี การเอาชีวิตรอดของพวกเธอ dependent on การหาที่หลบภัยที่ปลอดภัย ท่ามกลาง chaos นั้น มีวิทยาลัยแห่งหนึ่งตั้งอยู่ และภายในนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยถูก trained สำหรับสงคราม เธอไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่ผู้นำ แต่เป็น educator เธอนั้นเข้าใจว่าผู้หญิงและเด็กผู้หญิงภายนอกนั้นกำลังเผชิญกับอะไร เธอเปิดประตู วิทยาลัย ห้องเรียนถูกกลายเป็น sleeping areas สำนักงานเปลี่ยนเป็นที่หลบภัยสำหรับผู้หญิงทั้งหลายที่ไม่มีที่ไป ทุกวันทหารจะมาหน้าประตู demand entry และพยายามพาผู้หญิงเหล่านั้นออกมา เธอ argued negotiate และเธอ refuse ที่จะถอยออกมา เธอใช้ persistence ใช้ร่างกายของตัวเอง ยืนขวางไว้ ผู้หญิงและเด็กผู้หญิงหลายพันคนจึงรอดชีวิต ตอนเธอได้กลับไปประเทศ สิ่งที่เธอเห็นไม่เคยจากเธอไปเลย ความแข็งแรงที่ใช้ปกป้องผู้อื่น ค่อยๆใช้พลังชีวิตของเธอ จนเธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง หญิงสาวที่ปกป้องและช่วยชีวิตของผู้หญิง มากมายในวันที่โลกนั้นพังลง คือ Minnie Vautrin. Courage is not always loud. Sometimes it is staying when leaving would be easier. Follow for more.